นี่คือเมนูไก่อบจ้าพี่น้อง ไก่อบ เอาเข้าเตาอบแล้ว แล้วมารอดูตอนมันสุกนะคะ ตัวใหญ่เลยจ้าพี่น้องจ้า อบไก่กินแลง นี่เลยจ้า เดี๋ยวมาเบิ่งกันตอนว่ามันสุก มันจะเป็นสีไหนเนาะค่ะเนาะ ไก่อบเกือบไหม้พี่น้องจ้า สีเข้มไปหน่อย ไม่เป็นไร กรอบดี สีสวย <laughs> เข้มไปนิดนึงไม่เป็นไร แต่ก็สวยอยู่นะ กลิ่นหอมมากเลย เดี๋ยวจะกลับด้านจ้ะพี่น้องจ้า กลับด้านทางใต้ขึ้นมาเนาะ อันนี้พอแล้ว น้องเอ้ย ไก่ดำ สุกแล้วมันบ่ดำดอก มันปิดไฟซื่อมันก็เลยดำ นี่ก็สุกแล้วจ้า เดี๋ยวจะเอามาหั่นเป็นชิ้นๆ